วันนี้ผมมีคุณณรงค์ศักดิ์ครับ เขาใช้วิธี position วางตำแหน่งบริษัทเขาใน Market ดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง ตอนนี้เปิดใจด้วยครับ เดิมที่ไปหา 70-80 เจ้าเปิดใจไม่ได้เลย ขายไม่ได้เลย ตอนนี้ยอดพุ่ง 2 เท่าภายใน 3 เดือนครับ มาคุยครับ วันนี้คุณณรงค์ศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
คุณณรงค์ศักดิ์ครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ จะได้ทุกคนรู้จักคุณครับ
ครับผมชื่อต้อนะครับผมงั้นเรียกว่าต้อแล้วกันครับผมเป็นเจ้าของร้านอาหารโอเชียนไทยครับที่บริสเบนครับผมตอนนี้กำลังขยายกิจการเป็นระบบควบคุมรสชาติอาหารในร้านอาหารแล้วกัน
โอเค สุดยอดมาก อันนี้คุณณรงค์ศักดิ์มีบริษัทที่ออสเตรเลียถูกไหมครับ
ใช่ครับมีบริษัทที่ออสเตรเลียครับ
โอเค สุดยอดมาก เดี๋ยววันนี้เราจะคุยนะ เราอยากจะลงลึกเลยนะ ว่าคุณณรงค์ศักดิ์ใช้ position ยังไง เปิดใจลูกค้ายังไง เพิ่มยอดยังไง แล้วก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยว่า เอ้ย มันมีเสียงในหัวยังไง แล้วก็ทำทุกอย่างยังไง โอเค สุดยอดไหมอ่ะ ก่อนที่เราจะคุยว่าคุณเข้ามาในคอร์สใช่ไหม เราขอสอบถามนิดหนึ่ง ผลลัพธ์คืออะไรครับ เอาให้มันแบบชัดเจนเลยว่าเรียนอบรมกับผมมาแล้วใช่ไหม ผลลัพธ์คืออะไรครับ
คือผลลัพธ์เลยก็คือจริงๆแล้วมันเราไม่ต้องงมหาทางให้มันต้องเอ้ยว่าไปทางนี้จะดีนะไปทางนั้นจะดีนะจริงๆอาจารย์เดฟเนี่ยเรียกว่าปูทางให้เลยดีกว่าชี้ทางที่ถูกต้องให้เราไม่ต้องไปเสียเวลาว่าเอ้ยจริงๆแล้วเอ้ยเราลองทางนี้ลองทางนี้จริงๆแล้วที่อาจารย์เดฟเขาบอกมาจากประสบการณ์จริงๆเขาบอกว่าเพราะเขาอยู่ในอุตสาหมันอยู่ในหลายอุตสาหกรรมนี้ดีกว่าพอผมได้คุยตอนแรกผมก็คิดนะว่าเอออาจารย์เดฟนี่จะ work หรือเปล่าผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะ
<laughs> ดีดีดี
มันจะ เออมันจะ work หรือเปล่าแต่พอผมได้คุยเงี้ยยิ่งตอนเรียนเนี่ยมันมีหลายคนใช่ไหมอาจารย์โดนยิงคำถามเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็รอลุ้นนะเอ๊ะจะตอบได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเออเว้ยอาจารย์จริงๆเขามีมุมมองในการแก้ปัญหาจริงๆแล้วมันเป็นมุมที่เรามองข้ามอะไรไปหรือเปล่าจริงๆมันง่ายขนาดนี้เลยนะเหมือนอาจารย์แบบสวมแว่นอยู่แล้วก็แบบว่าเนี่ยทางที่มันง่ายมันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเออจริงๆแล้วขนาดนั้นนะครับคือมันง่ายขนาดนั้นเลย
และสนุกไหมที่เข้ามาเรียนตรงนี้อะสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกแล้วก็นอกจากสนุกแล้วก็เหมือนกับว่าเราได้อาจารย์ให้ปฏิบัติจริงด้วยเหมือนกับทดสอบเหมือนกับคุยอาจารย์จะเป็นเหมือนกับเป็นลูกค้าใช่ไหมฮะแล้วเราก็คุยกันดีลกันจริงๆเนี่ยแต่อาจารย์จะเป็นลูกค้าที่ดีลได้ยากนะผมพูดเลยต้อง
อืม <laughs>
<laughs> แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการฝึกไปด้วยไม่ใช่แค่เรียนไงมันคือการฝึกปฏิบัติจริงซ้อมอย่างเงี้ยครับ
ใช่ บางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยนี่มันเป็นคอร์สคุณณรงค์ศักดิ์คิดว่าไงไอ้นี่มันเป็นแค่คอร์สหรือว่ามันมากกว่าคอร์สหรือว่าขอแชร์ประสบการณ์หน่อยสิว่าเวลาเข้ามาแล้วรู้สึกยังไง
ตอนแรกๆอะเข้ามาเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องการขายแล้วกันแล้วก็อ่านหนังสือเยอะมากผมอ่านเป็นสิบสิบเล่มเลยนะเรื่องการขายเทคนิคการขายอะไรที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันอะไรที่ผมอ่านหมดเลยแต่ในทางปฏิบัติอะมันใช้ไม่ได้มันจะเจออะไรที่ในสถานการณ์จริงแล้วเอ้ยจริงๆมันเอ้ยมันใช้ไม่ได้แล้วคุณจะต้องแก้ปัญหายังไงหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเรา มีอยู่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องละแต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้อาจารย์จะเป็นคน correct ให้ผมแล้วกันว่าจริงๆแล้วอ่ะทิศทางที่ดีกว่ามันมีนะอาจารย์ได้จะบอกอย่างผมขายซอสใช่ไหมฮะขายซอสสำเร็จรูปผมมีร้านอาหารส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าพอผมขายซอสผมบอกว่าผมขายซอสเนี่ยอาจารย์ก็ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ขายซอสจริงๆแล้วคุณขายระบบควบคุมมาตรฐานของร้านอาหารผมอ่านหนังสือเยอะมากเกี่ยวกับการขายอะไรซึ่งผมไม่เคยขายผมทำแต่อาหารแต่ไม่เคยขายจริงๆ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอออ่านปุ๊บแล้วลองไปลงสนามจริงๆดูพอไปทำปุ๊บแค่การเข้าไปหาลูกค้าเนี่ยไปถึงปุ๊บยังไม่ทันอะไรเลยเขามีกำแพงแบบสูงมากเลยว่าเอ้ยเขาแบบเขาไม่เปิดใจให้ผมเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าวิธีการเปิดการคุยหรือว่าอะไรเงี้ยมันไปไม่ถูกจน วันหนึ่งผมมาเจอคลิปอาจารย์นี่แหละปิดการขายแบบพรีเมียมทำยังไงผมก็เลยน่าสนใจแล้วลองดูเพราะเราก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้เลย
อืม
ทำไมร้านที่กล้าที่เปิดใจใช้กับของเราเนี่ยคือเขาต้องมีปัญหาจริงๆเนี่ยเขาเลยกล้าที่จะทดลองใช้ของเราพอเขาใช้จริงๆแล้วมัน work นะทุกวันนี้เขาก็ยัง ongoing income ครับให้มาให้เป็นสำหรับผมนะแต่ทำไมร้านอื่นเนี่ยที่มีปัญหาเหมือนกันนะทำไมเขาถึงยังไม่ยอมเปิดใจให้ผมนะนี่ผมเป็นโจทย์ที่ผมแก้ไม่ตกนั่นแหละ
อืม
ผมก็เลยไปขายมาทั้งหมด70กว่าร้านเลยครับร้านอาหารนะส่วนมากคือปฏิเสธทำไมเราต้องใช้ซอสคุณนี่ก็เหมือนรสชาติก็เหมือนกันสิอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมมานั่งนึกจริงๆแล้วว่าสิ่งสำคัญจริงๆที่ทำให้ร้านของผมประสบความสำเร็จก็คือการที่ควบคุมรสชาติให้ได้มาตรฐานอย่างคงที่ผมกล้าพูดว่าผมเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จแล้วกันระดับ80 ถึง 100ที่นั่งครับผมขายได้4 ถึง 5 หมื่นต่ออาทิตย์โดยที่ไม่ต้องเข้าร้านเลยนะเพราะว่าเราใช้คนน้อยด้วยเพราะว่ามันมีระบบซอสนี่แหละเป็นตัวควบคุมทุกอย่างแล้วให้พนักงานทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยเขาก็ไม่เหนื่อยพอมาถึงปุ๊บเราก็เทแล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อ
อืมอันนี้4 ถึง 50,000ต่ออาทิตย์นี่ดอลลาร์ใช่ไหม
ออสครับใช่ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าทำไมพอเป็นการขายเนี่ยเอ๊ะผมกลับขายไม่ได้เลยทั้งที่ของเราก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่ยอมแพ้ผมก็เลยมาลงข้อเรียนกับอาจารย์เดฟนี่แหละแต่มีวันหนึ่งผมเคยขายคนเนี้ยที่ผ่านไป1 ปีครับเป็นร้านเล็กๆเขาก็ทักผมมานะว่าคุณต้อครับยังขายซอสอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าด้วยยังไงเวลาผมไปขายซอสผมไม่ได้แนะนำว่าผมเป็นเจ้าของร้านอาหารนะผมไปเหมือนกับเป็นแค่เซลล์คนหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาผมคิดเองนะว่าอาจจะยังไม่มีความน่าเชื่อถือมากพอว่ามึงเป็นใครวะอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยแบบว่าวันหนึ่งเขาทักมาผมเขาบอกว่ายังขายซอสอยู่ไหมครับผมก็เลยยังขายอยู่ครับเขาบอกว่าอยากจะลองผ่านไป1
อืม
ปีนะฮะเขาเพิ่งทักผมมาจนทุกวันนี้เขาก็ยังใช้อยู่นะครับ
อืม อืม
ทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ก็กลายเป็นแบบว่ามีแบบสั่งเจ้าอื่นก็สั่งแบบปะปายเพราะของผมมันเป็นแบบว่า gluten free no MSG แล้วก็เป็นฮาลาลด้วยคือมันครบเวลาเราทำอาหารผมเข้าใจเลยว่าลูกค้าจะแพ้อันนั้นแพ้อันนี้ไม่เอาอันนี้ผมทำซอสผมให้มันจบเลยทุก
อืม
ง่ายมันกับใช้ได้ worldwide เลยดีกว่าผมคิดซอสผมอย่างนี้เลย worldwide เลยแล้วก็พอตอนนี้มันมีร้านขายมาผมก็ได้ income จากซอสเนี่ยไม่เยอะครับประมาณสัก1,000 ต่ออาทิตย์แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้นทุนค่าใช้จ่ายไม่มีเพราะว่าผมไม่มีพนักงานผมก็ไปส่งเองกำไรก็เยอะอยู่ครับกำไรผมคิดไป double ก็คือ 50% เลย
อืม
เนี่ยแต่มันขายแล้วมันทำให้ร้านเขาดีขึ้นแล้วคนก็สั่งต่อเรื่อยๆยอดขายก็เพิ่มผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แนวโน้มที่ถ้าคนได้เปิดใจสักครั้งนะคือมันง่ายเลยแล้วทุกคนจะมีเวลาได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แบบที่ผมได้มีเลยแต่คนส่วนมากไม่ค่อยเปิดใจเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการถามอาจารย์ซึ่งพอผมมาเรียนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันคือการงมหาทางนะจริงๆเราไปแบบ
อืม
positioning อันนี้ที่อาจารย์บอก positioning ใช่จริงๆแล้วเราหว่านไปทั่วเลยจริงๆเราควรจะดูตั้งแต่แรกว่าร้านแบบไหนประเภทไหนที่ดูเหมาะกับเราผมมานั่งจดนะว่าร้านแบบไหนที่เขาปิดกั้นของผมนะส่วนมากจะเป็นอายุสัก50ขึ้นไปครับที่เป็นเจ้าของร้านนะเขาจะไม่เปิดใจเลยเหมือนกับผมคิดว่าเขาเป็นแบบเป็นไม้แก่แล้วกันเขาจะแบบว่าทำไมอะไรแต่พอเป็นระดับ20-30ที่เขาใช้เขาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาจะเปิดใจมากกว่าอันนี้ผมไฟเอาของผมเองนะ
อืม อืม
แล้วก็พอมาได้เรียนปุ๊บจริงๆแล้วผมไม่ได้ขายซอสอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้โคตรเป็นโคตรจริงเลยมันคือการขายระบบจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ผมแบบเฮ้ยไม่เคยมองตรงนี้เลยเรามาโฟกัสแค่การขายซอสว่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วถ้าบอกว่าเป็นการขายระบบเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบจริงๆเรามองข้ามตรงนี้ไปนะผมแค่คิดไม่ออกเลยตรงนี้อันนี้ผมโคตรโชคดีเลยแค่นี้ผมก็รู้สึกคุ้มละแล้วว่า
ดีดีดี
ผมเมื่อกี้นะเฮ้ยอันนี้ถ้าอาจารย์นะผมจำมาใช้เลยเป๊ะ บูม
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยผมดูคลิปวิดีโออาจารย์ผมรู้เลย
เออ
ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราขายระบบอยู่นะเราไม่ได้ขายซอสนะผมก็รู้สึกว่าอาจารย์นี่คือแค่นี้นะผมรู้เลยแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับจริงๆแค่นี้คุ้มจริง
สุดยอดมากแล้วก็ลองให้ผลลัพธ์หน่อยสิว่าเดิมทียอดขายเท่าไหร่ตอนนี้ยอดขายเท่าไหร่พุ่งเท่าไหร่กี่เดือนกี่นานไหนลองแชร์มาหน่อยครับเอาให้สั้นๆตรงๆเลย
ได้ครับคือก่อนหน้านี้คือผมอาจจะยอดไม่เยอะนะแต่ว่าพูดถึงในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อืม
เปอร์เซ็นต์ก็คือในช่วงที่ตั้งแต่เริ่มเรียนก็คือเติบโตมา2เท่าครับผมช่วงเวลาแค่ไม่ถึง
อืม ภายในกี่เดือนครับ
3 เดือนเองครับ
เออเนี่ยคุณถ่อมตัวนะยอดมันเยอะนะผมไม่พูดยอดนะแต่ว่าเอาให้เป็นสองเท่ากันแล้วกันนะเอาให้ทุกคนรู้นะเออดีดีดีโอเคเอามาคุยอย่างนี้กันคุณรงศักดิ์เราย้อนหลังนิดหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยคุณรู้จักยังไงแล้วก็ไปดูอะไรมาแล้วก็ทำไมอ่ะอยากจะเข้ามาเรียนตรงนี้อ่ะ
<laughs> ผมต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยผมมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วดีกว่ามันเสียงในหัวฮะมันมีของแม่เสียงในหัวผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรายังก้าวข้ามการขายตรงนี้ไม่ได้นะหรือว่าเราข้ามตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าพอมาเจอคลิปอาจารย์ปุ๊บระบบปิดการขายพรีเมียมผมก็มานั่งคิดเพราะสินค้าผมมันพรีเมียมไงเป็นถ้าเทียบกับตลาดแล้วอะของผมมัน
อืม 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 คุณเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม
ใช่ครับใช่คือผมเป็นเจ้าของร้านอาหารเรียกว่าโอเชียนไทยใช่ไหมฮะแล้วก็มันประสบความสำเร็จมากแล้วก็อยากจะขยายไลน์มาสู่การผลิตซอสแบบจริงจังอะไรอย่างนี้มากก็เลยเกิดอีกธุรกิจหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอผมเห็นคลิปอาจารย์เด้งขึ้นมาเนี่ยปึ้งวิธีปิดการขายพรีเมียมผมก็เลยเกิดความสนใจรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนกับเราอยากจะแก้ปัญหาตรงเนี้ยเนี่ยแล้วผมก็เลยเห็นคลิปอาจารย์เดฟขึ้นมาผมรู้สึกว่าพอผมได้ไปดูหลายๆคลิปนะไม่ใช่แค่ตัดสินใจเลยนะที่จะเรียนผมไปดูหลายๆคลิปรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้นี่เขาน่าจะรู้จริงหรือเปล่านะแต่ยังมีครับยังไม่100%นะตอนก่อนเรียนยังไม่100%แต่พอมาเรียนปุ๊บก็รู้สึกว่า
โอเค อืม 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 นะ
คนคนนี้ของจริงของจริง
<laughs> และอะไรทำให้คิดว่าโอเคเราดูวิดีโอมาแล้วอะไรคืออยากว่าเออเราลองดูซิลองทักเข้าไปดูว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรทำให้คุณทักเข้ามาครับ
อ๋ออันนี้เลยเพราะว่าคลิปการขายคอร์สมันเยอะจริงๆแต่ว่าผมปกติผมเลื่อนผ่านหมดเลยนะผมไม่เคยอาจารย์คือคนแรกนะผมไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็ที่อาจารย์ได้รางวัลอันนั้นอ่ะปิด
ใช่รางวัลที่ปิดการขายใช่2019ใช่
นี้แบบ 2019 ใช่ครับแล้วก็ผมเดอเคยชื่นชอบอาจารย์คนนั้นมาก่อนอยู่แล้วนานแล้วที่เขาชูมืออาจารย์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคนเรียนกับคนนี้เหรอเฮ้ยผมก็เลยยิ่งมีภาพรางวัลเนี่ยผมเอ้ยบุคคลนี้อาจน่าจะเชื่อถือได้นะอะไรอย่างนี้ผมก็เลยลองเปิดใจดูครับแต่ก่อนเปิดใจผมไปดูคลิปหลายๆคลิปก่อนนะว่า
โอ อืม
การที่เราจะจ่ายเงินให้คนคนหนึ่งจริงๆเนี่ยเราต้องรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
อืม
อืม
แล้วก็ก่อนที่เข้ามากับที่เข้ามาเนี่ยเป็นแค่คอร์สหรือเปล่าที่เรียน
โอ้มันมากกว่านั้นนะว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยมันคือหนึ่งแล้วน่ะคือมันมีความคิดจากหลายๆนักธุรกิจในนั้นด้วยเราได้ไม่ได้แค่ฟังแค่อาจารย์คนเดียวเราได้ฟังมุมมองของผู้ประกอบการหลายๆคนในหลายๆอุตสาหกรรมจริงๆแล้วผมคิดว่าเรากลับเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้นได้เห็นมุมมองทั้งอาจารย์เห็นมุมมองของคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามันมากกว่าการเรียนนะผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบทางลัดนี่ว่ะผมว่ามันคือทางลัดไปสู่ความสำเร็จแล้วกันเอาพูดอย่างนี้
แล้ววิธีประสบการณ์อ่ะเรามาคุยเรื่องประสบการณ์เลยนะเวลาสอนประสบการณ์ของคุณเวลาเรียนอ่ะการสอนสดการถามคำถามการตอบคำถามเนี่ย
อืม
คิดว่ามันดีไม่ดีแล้วมันดียังไงหรือไม่ดียังไงไหนลองแชร์มาหน่อยสิ
การตอบคำถามฮะจริงๆอ่ะใครมีคำถามอะไรนะหรือว่าใครที่ก้าวข้ามไม่ได้อะมีคำถามทำไมถึงฉันไม่ถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำไมถึงอันนี้ทำไมถึงอันนี้ผมบอกเลยว่าให้มาเรียนกับอาจารย์เขาตอบให้คุณได้ทุกคำถามจริงๆผมพูดเลยเพราะว่าผมเห็นมาแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นอสังหาไม่ว่าจะเป็นขายซอฟต์แวร์คุยอะไรกันผมไม่เข้าใจนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาตอบได้ทุกคำถามจริงๆเขามีทุก solution เลยดีกว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนเนี้ยเรียนมาแล้ว happy ไหม
โอ้ happy มากครับ happy มาก happy มาก
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปยังไงอะของคุณณรงค์ศักดิ์ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเริ่มปิดยอดแล้วลูกค้าเนี่ยเดิมทีอะเห็นคุณณรงค์ศักดิ์เป็นยังไงและตอนนี้เป็นยังไงประสบการณ์คุณอะไหนลองแชร์มาหน่อยสิหลังจากการเรียนแล้วเอาไปใช้ลูกค้าคุยกับคุณยังไงเปิดใจยังไงมีความรู้สึกยังไงกิจการเติบโตยังไงไหนลองแชร์รายละเอียดเพิ่มเติมหน่อย
คือผมเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารนะผมขายอาหารมาก่อนอย่างนี้ดีกว่าเมื่อก่อน
อืม
ผมขายอาหารมา16ปีแล้วแล้วก็วันหนึ่งให้มาเป็นนักปิดการขายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มันใหม่มากผมไม่เคยดีกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมปิดการขายแบบอ่านหนังสือแล้วกันแล้วไปลองปฏิบัติพอทำแล้วมันไม่ work มันไม่ work เลยแล้วก็มันปิดไม่ได้ผมไปขายกว่า70เจ้านะครับผมปิดการขายไม่ได้เลยไม่แต่เจ้าเดียวผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะทั้งที่สินค้าของเราก็ดีแล้วก็ สิ่งที่ผมได้จากอาจารย์เดฟอันดับหนึ่งเนี่ย positioning ผมวาง positioning ผิดตั้งแต่แรก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลย เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องไประดับ 70 ล้านก็ได้นะ เราแค่ต้องศึกษากันว่าร้านประมาณนี้ ร้านเล็กขนาดนี้ ร้านกลางขนาดนี้ เขาจะไปกับเราไหม กลุ่มลูกค้านี่เราจะรู้ได้เลยว่ามันจะต้องไปในทิศทางไหน แล้วก็อันดับต่อมาคือผมรู้สึกว่าผมมีความมั่นใจมากขึ้น ผมรู้สึกว่าเหมือนกับเริ่มเรียงลำดับในหัวได้ละว่าเราจะต้องพูดอะไร ลูกค้าพูดแคร์เห็นไหมแคร์ลูกค้าพูดประมาณนี้เราต้องพูดประมาณไหน ซึ่งถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยผมว่ามันไม่มีทางที่จะเข้าใจตรงนี้ได้เลยนะอันจริงๆเนี่ยผมเนี่ยขนาดเรียนอาทิตย์ละครั้งนะ
อืม
2-3 ชั่วโมงยังผมยังจำได้เลยนะ
ดีดีดีสุดยอดมากสุดยอดมากแล้วเดิมทีอ่ะเสียงในหัวของคุณณรงค์ศักดิ์เป็นอย่างมียังไงเพราะหลายคนก็อยากจะเปิดกิจการเติบโตกิจการแต่ก็ดู YouTube ไปเรื่อยๆไม่แน่ใจแต่เสียงในหัวเดิมทีมันเป็นยังไงแล้วตอนนี้อ่ะเสียงในหัวเป็นแบบไหนไหนลองแชร์หน่อย
ตอนแรกๆที่ผมทำนะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจนะว่าผมทำได้คือก่อนเรียนเลยนะผมมั่นใจว่ามันจะ work มากๆเลยเพราะสินค้าเราดีแล้วเราร้านเราใช้แล้วมันประสบความสำเร็จมากๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราขายไม่ได้เนี่ยผมรู้สึกความมั่นใจตรงนี้มันลดลงนะมันลดลงไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดพลาดไปจนเมื่อมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยที่ผมว่าผมปิดยอดขายได้มากขึ้น2เท่าซึ่งที่ทำได้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมว่านอกจากความมั่นใจอะไรแล้วนะมันเป็นเรื่องของอันนี้ผมคิดเองนะพลังงานดึงดูดด้วยหรือเปล่าผมอาจจะวางตัวในอีกแบบหนึ่งโดยที่ผมไม่รู้ตัววิธีการพูดโดยที่ต้องไม่พูดคำว่าแพง อะไรเงี้ยคือผมพยายามฝึกมากเลยนะว่า90 วันแล้วผมต้องนับใหม่เนี่ยผมจำได้เลยผมไม่พูดคำว่าแพงเลยนะมันคุ้มค่า
อ่า
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยน mindset ผมไปเลยเอางี้ดีกว่าพูดง่ายๆเลยว่าพอเรียนปุ๊บมันเปลี่ยน
อืม
mindset แบบอาจจะไม่ทั้งหมดนะแต่มันค่อยๆค่อยๆในทิศทางที่ดีขึ้นดีกว่า
แล้ว mindset แบบนี้อ่ะเราลองดูโอเคกิจการมันอยู่ด้านหนึ่งนะ
ครับ
แล้วเราปรับ mindset เราเติบโตกิจการแล้วคุณก็มี family มีอะไรใช่ไหมอันเนี้ยมันทำให้ประสบการณ์ใน family เป็นยังไงสิ่งที่คุณสามารถตอบแทนใน family อ่ะมันเป็นแบบไหนได้คือทำงานอย่างเดียวหรือว่าหงุดหงิดอย่างเดียวหรือว่ามีไปเที่ยวอะไรบ้างมันมีผลกระทบกับ family ยังไงอ่ะไหนลองแชร์หน่อยสิ
คือจริงๆตอนที่เราตอนทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันโอเคอ่ะมัน work มากๆอยู่แล้วแต่พอเรามาทำธุรกิจตัวใหม่เนี่ยซึ่งมันมีปัญหาแล้วก็คือคุยกันไม่เข้าใจตอนแรกเราคุยกันไม่เข้าใจเลยว่าเอ๊ะทำไม you ถึงไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำไม you ถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะแล้วเราทำแล้วมันเรารู้สึกตอนแรกเรามั่นใจแต่พอเราทำแล้วอ่ะแล้วมันไม่สำเร็จอ่ะมัน fail ซึ่งเช่นเดียวกันอาจารย์บอก fail ไม่เป็นไร fail ครั้งที่1 fail ครั้งที่2 10ครั้งจะมีสักครั้งหนึ่งที่มัน success แล้วมันมีแบบนั้นจริงๆผมพูดเลยอยู่ดีๆมันก็มาซึ่งวันหนึ่งมัน success อ่ะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราทำได้นะแล้ว feeling เราจะดีขึ้นมากๆเลยเป็นความมั่นใจที่มากขึ้นแล้วก็พอเราทำได้ปุ๊บเวลาเราจะไม่ทะเลาะกับคนครอบครัวมากขึ้นนะเราก็มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นมีเวลาแล้วก็นะครับชิลชิลมากเลยทำงานทุกวันนี้พยายาม ทำให้ตัวเอง keep busy ครับทุกวันนี้
ดีดีดีสุดยอดมากเลยเอ้ยขอบคุณมากนะคุณณรงค์ศักดิ์วันนี้แชร์ก็คุยกันสนุกมากเลยคุณณรงค์ศักดิ์ถ้ามีใครอยากจะมาติดต่อคุณณรงค์ศักดิ์ดูที่ไหนได้ติดต่อยังไงได้ลองแชร์มาหน่อยครับคุณณรงค์ศักดิ์
ครับติดต่อทาง Facebook ได้นะครับณรงค์ศักดิ์สารศักดิ์ครับผมแล้วก็ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารโอเชียนไทยครับที่บริสเบนแล้วก็ผมเป็นที่ปรึกษาด้วยครับส่วนของเจ้าของร้านอาหารผมจะเป็นที่ปรึกษาในการเปิดร้านอาหารไทยแล้วก็ผมก็จะเชี่ยวชาญทางด้านนี้เพราะว่าผมช่วยให้ปรึกษาให้คนเปิดร้านอาหารเนี่ยมากว่าเกือบ10ล้านนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ทุกร้านที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็ผมจะค่อนข้างบรรลุเลยดีกว่าใช้คำว่าบรรลุในเรื่องของอาหารไทยในต่างแดนแล้วกันผมจะเข้าใจมากๆเลยถ้าใครสนใจอยากเปิดร้านอาหารแล้วไม่มีความรู้ติดต่อผมมาได้ครับผมพร้อมที่จะช่วยเลย
อืม อืม สุดยอดมากสุดยอดมากแล้วก็คุณณรงค์ศักดิ์วันนี้แชร์มามั่นใจมากขึ้นเปิดใจลูกค้าได้แล้วยอดพุ่ง2เท่าภายใน3เดือนสุดยอดตบมือให้ครับขอให้คุณณรงค์ศักดิ์โชคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับคุณณรงค์ศักดิ์
สวัสดีครับ